เชฟหม่ำพ่อครัวหัวเหลี่ยมทั้งสัปดาห์เชิญชม อาหารอีสานรสแซ่บ มีทั้งส้มตำปลาร้าสุดนัว จิ้มข้าวเหนียวร้อนๆ แกงผักหวานไข่มดแดงรสเด็ดถึงใจ ลาบเป็ดสูตรเด็ด และเมนูอื่นที่ล้วนแซ่บอีหลี delicious
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันทุกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
เวลาดีสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นช่องหนึ่งเวิร์คพอยท์เชฟหม่ำพ่อครัว
เวิร์คพอยท์ พ่อครัวหัวเหลี่ยมอ้าววันนี้
หัวเหลี่ยม และทุกสัปดาห์ก็จะมีเมนู
วันนี้อาหารอีสานอย่างเดียว
สัปดาห์นี้อาหารอีสานล้วนๆนะครับ
อย่างอย่างเดียวเลยอาหารอีสานเลย
อย่างเดียวครับ
อันนี้ อันนี้ผมอาจจะเดาไม่ถูกนะ แต่ดูจากหน้าตาแล้วมันมี มีขนมจีนด้วยมีแคบหมู
มีถั่วงอกมีถั่วงอกแล้วแถม
แล้วมีถั่วงอกด้วยมีสะระแหน่เออคงเป็นสูตรใหม่
เออ ส่วนแต่เนี้ยผมทายได้แน่นอนเลย
อ่า
ลาบเป็ด
อ่าลาบเป็ดลาบเป็ดแต่ละที่นะครับแต่ละจังหวัดจะทำไม่เหมือนกันนะครับถ้าเป็น
อืม
ลาบเป็ดทางฝั่งอุดรก็จะอีกแบบหนึ่งนะฮะบางจังหวัดนะครับจะสูตรจะไม่ค่อยเหมือนกัน
อันนี้เอาเอาร้านเข้ามาเลยเอาร้านเข้ามา
ร้านนี้คือร้านสมยงตำซั่วนะครับอ้าวคุณแอปมาครับคุณแอปคุณแอปคุณแอปครับ
ครับครับ
เอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเ
ค่ะ
พี่
อ
สวัสดี
ได้ยินข่าวว่าร้านนี้เขาดังมากแถวพระรามเก้า
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อร้านอยู่ตรงไหนนะ
ถ้าเอ่อในซอยช่องเก้าค่ะ
ช่อง
อ๋อ
พระรามเก้าซอยหกสาขาหนึ่งพระราม
เก้า
ข้าว
เก้าซอยเจ็ดสาขาสองค่ะ
อ๋อ โอเคมีสองสาขานะครับ
เรามีสองสาขา ค่ะ
สมยงตำซั่ว ร้านอาหารอีสานยอดนิยมของพนักงานออฟฟิศย่านพระรามเก้ามีเมนูอาหารอีสานรสชาติแซ่บๆ ให้เลือกรับประทานกันอย่างมากมาย ทั้งอร่อยและราคาประหยัด สำหรับวันนี้เชฟทั้งสองของเราจะได้ลิ้มลองความอร่อยจากเมนูใด เชิญรับชมกันได้เลยครับ
อ้าววันนี้
ไม่พูดไม่พูดพร่ำทำเพลงถามก่อนเลยนี่คืออะไร
เออ
ตำซั่วสมยงค่ะ
เอาตำซั่วเป็นอย่างคือว่าเอา
เออแต่ปกติผมผม
ไม่ไม่เออไม่เอาข้าวปุ้นไปใส่น้ำกัน
ขั้นเอาข้าวปุ้นไปใส่น้ำกันแล้วเส้นมันสิอืดเฮ็ดให้เฮาว่าแซ่บ
ถ้าเอาเส้นข้าวปุ้นไปเส้นขนมจีนไปใส่ในครกแล้วมันจะอืดสูตรของที่ร้านนี้คือว่าตำส้มตำแล้วเอาส้มตำส้มตำเนี่ยมาราด
ใช่
ราด
อ๋อ
ราดขนมจีน
ก็ทานแยกได้
แยกได้
แยกได้
ใครไม่เอานี่ก็แยกได้
ค่ะ
อ่าแล้วก็ถั่วงอก
ได้ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ใส่แหน่โรย
อืม
ได้ค่ะ
แล้วก็มีเคลแลบหมู
แคบหมูโอ้
อืม
อืมสูตรร้านนี้
ย โอ้โหน่ากินครับ
อ่ามาถึงลาบเป็ด
นี่ลาบเป็ดเหมือนกันพี่ทำไม
จ้า
อืม
มีนี่ทอดด้วยบางร้านที่ผมไม่กิน
ลาบเป็ดต้องใส่หนังเป็ดทอดถึงจะอร่อยในร้านสมยง
อืม
บางบางร้านที่ผมไปกินมันก็ไม่ใส่นะ
ตำซั่วจ้า
บางทีก็สับสับไปเลยไง
พี่ อ่าสับไปเลย
สับเราก็มีนิดหน่อยเราสับไปนิดหน่อยเพื่อให้เพื่อให้มันมีความนิ่มของเป็ด
สับไปเลย มันมีสีสัน
ผมผมอ่ะ
ไง
มีสองอย่าง
เดี๋ยวให้
อย่างแรกคือ
ให้
ลาบเป็ด
ลาบ ลาบเป็ดสมยง
ใช่
ครับ
สูตรของเขา
ครับ
สมอ่าตำซั่วสมยงจ้า
ตำซั่วสมยงนะครับนี่คือสูตรเขาเอาสองเมนู
จ้า
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูพี่แอฟทำนะครับท่านผู้ชมตามไปนะครับ
ไปไปไป
ค่ะ
อ่าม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 า
เมนูลาบเป็ด เมนูที่ได้ความอร่อยจากหนังเป็ดและเนื้อเป็ดที่ถูกเจียวจนหอมนำมาผสมผสานกับเครื่องปรุงต่างๆเพื่อให้ได้รสชาติที่แซ่บเสด็จส่วนผสมของเมนูนี้ประกอบไปด้วยหนังเป็ดเนื้อเป็ดใบมะกรูดพริกแห้งกระเทียมเจียวหอมเจียวหอมแดงมะนาวน้ำปลาผงปรุงรสข้าวคั่วพริกป่นต้นหอมผักชีและสะระแหน่
ผมทำเลยได้ไหมอยากเห็น
ได้เลยค่ะได้เลย
ได้เลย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 
อ่ะใช้ไหนใช้
ค่ะมาตั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ที่
กระทะนะ
กระทะ
ที่อย่างก่อนนะอันนี้ไอ้ใบ
อ่า
อ่า
มะกรูด
ใบมะกรูด
อืม
ที่ทอดแล้ว
ครับ
อ่ะพริกที่ทอด
จ้า
พริก
แล้ว
ค่ะ
แห้ง
นี่เขาจะมาโรยทีหลังถูกป่ะ
ถือค่ะแมน
อ่า
อ้าวอันนี้กระเทียมเจียวหอมเจียว
จ้าแล้วก็กระเทียมเจียวหอมเจียวไว้โรยที่หลัง
อ่า
ไปโรยทีหลัง
คือกันจ้า
อ่า
อ๋อก็คือลาบทั่วไป
อันนี้ จ้าลาบทั่วไป
ลาบทั่วไปอ่า
ลาบทั่วไป
ลาบทั่วไปจ้า
ขั้นตอนเด็กๆก็คือของอันนี้เนอะ
จ้าแมนค่ะ
ถ้าถ้าหนังผมลาบเป็ดไม่มีหนังนะมันไม่เป็นลาบเป็ดเลยนะ
ต้องต้องใส่ ต้องใส่น้ำมันป่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องใช้น้ำมันค่ะขอ
ไม่ใส่มันจะออกมันเอง มันจะออกมันเอง
ต้อง
ขอซ่อนนะค่ะพี่
อ่ะอาหารอีสานต้องอย่างนี้เลยเหรอพี่หม่ำ
ไม่ไม่เดี๋ยวน้ำมันมันจะออกของมันเอง
จ้าเดี๋ยวมันมันจะออกเหมือนเราเจียวหมูอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อเหมือนเหมือนแล้ว
เหมือนเจียวเหมือนเจียวมันหมูอ่ะ
อ๋อให้ทำให้มันกรอบๆใช่ไหมพี่หม่ำ
จ้า
เออนั่นแหละนั่น
แม่ละจ้า
อ่
แหละนั่นแหละ
แม่ละจ้า
าโอ้จะได้รู้แล้วครับพี่พี่แล้วแล้วเวลาที่ผมเห็นเวลาที่เขาทำอ่ะพี่
จ้า
ทำลาบอ่ะ
ครับ
ผมเห็นบางอีสานบางที่เขาก็เอาเนื้อเป็ดอ่ะไปกับไปอะไรรวนกับคา
อัน
ใส่คา
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่สูตร
เวลาทำเป็ดเนี่ยเป็ดมันจะมีต่อมสาบใต้ผิวหนัง
ใช่อยู่ตรงตูดมัน
ตรงตูดค่ะ
ใช่ไม่แล้วใต้ผิวหนังก็จะมีต่อมสาบ
เหรอ
อ่า
แล้วทำไง
คือเวลาเวลาผมจะใช้น้ำส้มน้ำส้มสดอ่ะ เขาเรียกอะไรจิ้มที่หน้าอกเป็ดนะ
อ๋อ ไปแทงมัน
แล้วก็ให้เอาน้ำส้มใส่ลงไปแล้วก็น้ำส้มมันก็จะเข้าไปกัดต่อมต่อมวิตามินซีมันจะเข้าไป
อ๋อให้มันให้มันหายสาบ
ใช่แล้วก็ใส่เครื่องลงไป
อ่าเป็นสูตรนะครับอย่างที่เชฟเคนบอกนะครับว่าเอาน้ำส้มไปจิ้ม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 หนัง
ครับ อืม ใช่
ก็มันจะหายสาบ
ต้องรวนเป็ดก่อน
เอาอันใดดีอันนี้เนาะ
เอาอะไรครับ
อันนี้เนาะ
อ่ารวนเป็ดใช่ไหมอ่าได้
ได้ค่ะ
มาแล้วติดไฟให้ เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวแป๊บ
ได้จ้ะ
เป็ดนี่รวนไม่ต้องใส่น้ำมันใช่ไหม
อันนี้ล้วนไม่ต้องใส่น้ำมันด้วยจ้ะ
นี่พี่หม่ำอย่างนี้เดี๋ยวผมสลับเอานี้ไว้นี้ดีกว่าเออนะ
ได้โอเค
นี่ รวนเป็ดนี่ไม่ต้องใส่น้ำมันเนาะก็คั่วไปเรื่อยๆใช่ป่ะ
ไม่ต้องใส่เหมือนกันนะคั่วไปเรื่อยๆเหมือนกันค่ะ
โอ้โห
ใส่น้ำไหม
ไม่ใส่ค่ะใส่นิดนึงใส่นิดนึงนิดนึง
นิดนึงอ่า ใส่น้ำนิดนึงนะครับ
โอ้โห
อ่า
โทษระวังนะครับระวังระวังนิดนึงระวังนิดนึงระวังนิดนึงนะครับ
ใส่น้ำ พอบัก
พอนิดนึงค่ะว่าต้องลายได้ค่ะ
อ่า
โอเค
ก็ปกติเนี่ยผมผมมีเพื่อนมันเป็นเชฟอีสานนะพี่ บางทีมันก็ให้ผมใส่ข่าบ้าง
อ๋อแล้วแต่คนชอบให้มันหอม
ใส่ข่า ใส่พริกแห้งแล้วคั่วไป
ข่าเนี่ยต้องไปคั่วก่อนนะ
ใช่นอกจากสองเมนูที่มาออกในรายการวันนี้แล้วเนี่ยยังมีเมนูอื่นอีกไหมครับ
เมนูเด็ดนะทุกทุกโต๊ะไปจะต้องยำหอยแครง
ยำหอยแครง
อ๋อยำหอย
ค่ะ
อ๋อ
แครง
ยำหอยแครงกับตำข้าวโพดไข่เค็ม
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ ข้าวโพดไข่เค็ม
อ๋อ
แค่จังน้อย
รอแป๊บหนึ่งนะครับนี่คือลาบเป็ดสูตรสมยงตำซั่วนะครับ
ค่ะ
พี่น่าน่ากินมากอ่ะ
ร้านก็อยู่ตรง ในพระรามเก้า
มัน จ้า
สองสาขา
น่ากินเนาะ เราขอฝากเมนูอีกเมนูนึงปลาปลาช่อนน้ำตกกับปลาเผาเขาขายดีมาก
โอ้
ปลาช่อนน้ำตกกับปลาเผาก็จะขายดี
เลยค่ะ
ใช
มาก
จ้า
่
อืม
ค่ะพี่
อ่ะพอแล้วอ่าใส่นี่เลยเอาใส่นี่เลย
อ่าได้แล้วปิดไฟ ปิดไฟ ใส่ลงไปแล้ว
ใส่ลงไปเลยเออแต่แต่แต่ไม่เอาน้ำเยอะใช่ไหม
บ้านพี่หม่ำ จ้าแม่เอาน้ำเลย
ไม่เอาน้ำเยอะเพราะน้ำมันออกแล้วเนี่ยอืม
อือหือ
คือลาบแห้ง
โอ้ นี่ถ้าเราบีบบีบมะนาวใส่น้ำพริกน้ำปลาน้ำปลาก็แค่นี้ก็กินได้
จ้าเดี๋ยวใส่มะนาวค่ะ
ๆกิน
น้ำพริกหลวสวน
แค่นั้น
ได้เลย
ก็กินได้แล้วสิโอ้โห
เลยค่ะ
อืม
หรอกดูอื้อหือ เอาวันนี้ผมบอกแล้วพี่หม่ำ ผมแม่
เป็นอาหารที่ผมชอบเหมือนเหมือนกันนะ
โอ้โหลาบเป็ดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยพี่หยิบหยิบมาใกล้ๆเลยฮะหยิบหยิบมา
ลาบเป็ด อืม
หยิบมาได้เลย
ใกล้ๆเลยครับ
อ่าเดี๋ยวขอหั่นผักหน้าให้นะเออ
อืม
จ้า บางน้ำสัก
บักบักอะไรนะ
สอง
สองหน่วยพี่
สองยิ้มมา
สองหน่วยค่ะ
สองหน่วยได้บ่
หน่วยก็กวนเนี่ยแหละ
มันสิผสมพวดบ่
จ้าเดี๋ยวซีมาดู
อืม
อะไรนะ
ใส่พริกป่นก่อน
ตอนขัวนะตอนต้องใส่พริกป่นลงไปน้ำ
อืม
อืม
มันหันคาแต่คุยมันเหรอลืม
ลืมคาคาแต่คุยครับคาแต่คุยคือว่าโมแต่คุยเลยลืม
คาแต่คุยเลยลืมขอโทษนะคะ
คาแต่คุยครับ คา
คาคาคาแต่คุย
มัวแต่คุย
คา โมแต่คุยอ่าบักหน้าใช่แล้วบ่
เวลาอยู่ร้านนะ
บอกพ่อแม่แปลว่าอะไรพี่หม่ำบอกบอก
ไม่ใช่อืม
ไม่ใช่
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 โอ้ย
อืม ครับเข้าไป
อืม มันจะแซ่บหลายนะ
อืม
แซ่บอีหลี
ต้องมะนาวสดนะมะนาว
อืม
ที่ซื้อมาในขวดก็ไม่ได้อารมณ์อีกนะ
ไม่ได้ไม่ได้ลง
คนละอย่าง
มันมันกลิ่นมันไม่เหมือน
จ้าอารมณ์บ๊อบ
มันมันเหม็นฉุน
กัน
แมนค่ะแมนแมนแมน
เหม็น เหม็นเหยียดแหยด
เหม็นเหม็นอะไรนะ
เหม็นเหยียดแหยดก็เหม็นหืน เหม็นเหยียดแหยด
เหม็นแย่ๆเนาะ
อ่า
ผมเจอ
แมนโอ้โหสีเริ่มมาแล้ว
ผม โอ้โหพี่หม่ำอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้ก็ ตามไปด้วยนี่
อื
ตามไปด้วย
ม
นี่คือไอ้
หอมหอมหั่น
หอมซอยไปแล้วซอยไปแล้ว
ไม่ไม่
บ่
ใส่
ไม่ไม่พอไม่พอ
พอค่ะบ่พอ
พอพ่อพอพ่อใส่อีกไม่พอก็ใส่อีก
พอพออืม ผมชอบนะพี่หม่ำหนักเครื่องอ่ะหนักเครื่องแล้ว
นี่เห็นไหม
หนักเครื่อง
ข้าวคั่วก็จะใส่ทีหลัง
อ่า
ถ้าใส่ตอนร้อนๆเลยมันจะมันจะสุก
โอ้ยบ่แม่น
อย่างที่พี่หม่ำบอกอ่ะใส่ร้อนๆแล้วมันจะสุกเออมันจะเหนียว
มันจะสุกมันจะมันจะเหนียว มันจะเหนียว
นี่พี่หม่ำดูท่านผู้ชมครับ
อ่านี่คือหน้าตามันนะฮะ
นี่ท่านผู้ชมครับนี่นี่
ครับ นี่คือหน้าตามันแต่เดี๋ยวเราใส่อันนี้อยู่แล้ว
นี่ ใช่อีกนิดนึงอีกนิดทำให้ดูอืม
อันนี้ทำให้ดูเฉยๆหนังเป็ดเราทำให้ดูนะครับท่านผู้ชมทางบ้าน
จ้าอันนี้ข้าว
อืมใส่ข้าวคั่วแล้ว
อ่าข้าวคั่วจะใส่ทีหลัง ครับเข้าให้
เพราะปกติก็ต้องมีหอมเจียวด้วยไหมอ๋อนี่มีหอมเจียวเนี่ย
นี่หอมเจียวอยู่นู่น
นี่ค่ะหอม
อืมแล้วนี่
อ่า
เจียวจะ
อะไรครับ
กระเทียมเจียว
กระเทียม
อ
หอมเจียวมาโรยที่
เจียว
๋อ
หลัง
อ่าเอาต้นหอมใส่หรือเปล่า
จ้าค่ะ
ใส่เลยอืม
ต้นหอมกับผักชีใบเลื่อยฮะพี่หม่ำ
อืมต้นหอมผักชีไปเรื่อยผักชีไอ้จีน
ค่ะ
ผักชีผักชีธรรมดา
ผักชีฝรั่งผักชีธรรมดานี่แหละ
แล้วก็ใบ
สะระแหน่หนูไปไหน
ต้นหอม
สะระแหน่
สะระแหน่หนูไปไหน
สะระแหน่อยู่ข้างล่างใส่เข้าไปอืม
อืม
สะระแหน่หนูเสีย
ครับโอเค นี่ก็คน
ได้ละมั้งพ้น
คนเสร็จปั๊บก็จะเทียมเจียวใส่ปะ
กระเทียมเจียวเดี๋ยวไปใส่ที่หลังพี่
ไปห้อยไปโรยหน้านะ
จ้าไปโรยหนา
โรยหน้ากับหอมเจียวนะ
เอ้ยพี่พี่หม่ำ
พร้อม
โอ้โห
เผ็ดดี
เสร็จเรียบร้อยแล้วน่ากินมากอ่ะ
อืม
เผ็ดมาก
โอเค
อืม
อ่ะมาจาน
อ่าคราวนี้เสร็จแล้ว
เราจัดจานแล้วมีผักแหนมนิดนึงนะถั่วฝักยาวนะ
อืม จริงแล้วก็ตรงนี้
แล้วก็
ลาบลาบเป็ดคือ
ก็ได้เนี่ย
ใบผักไผ่หรือผัก
อ๋อ
อืม
แพรว
ผักไผ่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าพี่ผมได้ครับ
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
อืม
อืม
อาหารอีสานที่มันมีเสน่ห์อย่างนี้เองนะพี่หม่ำเนาะ
ได้จ้า
ครับ
โอ้โห ถั่วฝักยาวก็กินได้ยัง
ได้ค่ะได้
ได้ อ่ะมา
แล้ว
อืม
วางตรงกลางเลยมันนี่มาใส่ตรงกลางเลย
อืม
อืม ปั๊บเข้าให้
โอ้โห
ปั๊บ
แบบมีกันนี่นะข้าวเหนียวออก
ป้าเขาให้
ใส่อีกใส่อีกใส่อีก
แดงๆอ่ะพี่หม่ำข้าวเหนียวแดงๆนะหรือข้าวเหนียวขาวอ่ะ
อืมข้าวเหนียวข้าวกำ
จ้าจ้าที่ร้านก็มีนะคะข้าวเหนียว
อือหือ
ข้าวเหนียวข้าวกำ
ข้าวเหนียวข้าวกล้อง
อืมข้าวเหนียวข้าวกล้องข้าวกำโอเค
อืม นี่พี่หม่ำเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จะกรอบเนี่ยมันกรอบจริงนะ
ใช่มันจะกรอบของมันได้ระดับของมันเลย
กรอบค่ะ
เอาละเรียบร้อยนะครับ
และบันนี้
เดี๋ยวโรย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 
โรยตัวนี้โรย
อืมโห
โรยอะไรมั่งอืมโรยนี่ วางอืมเสียบเข้าไป เสียบเข้าไป
ใครกินเผ็ดก็กัดตามไม่ได้เลยนะพี่หม่ำโอ้โหตอน
กัดตามไปเลย
จ้า
นี้แบบรสจัดมากแล้วไม่ต้องกินเผ็ดแล้ว
อีกเม็ดนึงอีกเม็ดนึง อืมแล้วก็ห้อยไป หอมเจียว
อันนี้หอมเจียววานะคะ
หอมเจียวอืม
ถ้ามาอาหารอีสาน แล้วทางพี่หม่ำนี่ผม ขอบายแล้วครับ
เอ้ยผมจัดเอง ครับนี่ นี่ก็กระเทียมเจียว
ทำไมต้องใส่ทั้งหอมทั้งกระเทียมอะครับพี่
ก็แล้วแต่
มันเพิ่มอรรถรสของสูตรของร้านเราเป็นแบบนี้อะค่ะ
อืมให้มันดู สีสันมันน่าทานขึ้น
อ๋อ
นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมทางบ้านลาบเป็ดใครเป็นคนอีสานก็คงจะอ่าคงทำไม่ยากนะครับแต่วิธีทำอาจจะต่างกันไป
ยกจากอืม ครับ ครับ
บางคนก็สับบางคนก็หั่นติดหนัง
เดี๋ยว ท่านผู้ชมครับ
อืม
ยังไม่ทันได้ทานเลย
เอาละเอา
มาแล้วครับน้ำมูกน้ำตาไหลครับ
เหงื่อแตกมาแล้ว อ้าว สมยงตำซั่วนี่คือเมนูแรกลาบเป็ด
มา ลาบเป็ด
ไปไปไป
ไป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 พี่มา
ไป
ลาบเป็ด เมนูที่มีวิธีการทำง่ายๆ แต่รสชาติอร่อย ด้วยหนังเป็ดและเนื้อเป็ดที่เจียวจนสุก ผสมกับเครื่องปรุงต่างๆ จนได้รสชาติที่ลงตัวตำซั่วสมยงตำซั่วสูตรพิเศษ ฉบับทางร้านสมยงตำซั่ว เมนูนี้ทางร้านสมยงตำซั่ว เขาใช้ปลากรอบและแคบหมูมาเพิ่มความอร่อย ทานคู่กับขนมจีน การันตีความแซ่บส่วนผสมของเมนูนี้ประกอบไปด้วยมะละกอ มะเขือเทศ มะเขือเปราะ กระเทียม พริกแห้ง ผงปรุงรส สะระแหน่ ปลากรอบ แคบหมู น้ำตำซั่วสูตรทางร้าน ถั่วงอก และขนมจีน
อ่ะเมนูที่สองครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก็คือตำซั่วแบบ สูตรต้นฉบับเลยก็คือก็เหมือนตำส้มตำทั่วไปแหละเพียงแต่ใส่ขนมจีน
ค่ะ
ครับ
เข้าไป
อ่าที่สูตรเด็ดของเราจะเป็นปลากรอบ
ครับ
ใส่ปลา
ใส่ปลา
อ๋อ
กรอบด้วย
กรอบกับแคบหมูจ้ะ
ใส่แคบแคบหมูใส่ปลากรอบด้วย
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
อืมอันนี้คืออะไรเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้น้ำตำซั่วของเราที่เราทำมาสำเร็จ
อ๋อสูตร
น้ำตำซั่วที่ทำสำเร็จแล้ว
แล้ว
สูตรสำเร็จแล้ว
ค่ะสูตรสำเร็จประกอบด้วยประกอบด้วยน้ำปลาร้าน้ำตาลแล้วก็น้ำมะขาม
ประกอบด้วยอีหยังแน่ น้ำ นี่ครับ
นี่นี่น้ำปลาร้า
น้ำ
นี่
อันนี้อันนี้
ปลาร้าเออ
อ่า
น้ำปลา
น้ำปลาขอโทษค่ะขอโทษ
อ่าน้ำปลาน้ำมะขามแล้วก็ไอ้น้ำตาล
อ่า น้ำมะ น้ำตาล
อืม
กระเทียม
อ่ากระเทียม
ตำเรียบร้อยหมดแล้ว
กระเทียมจ้าเรียบร้อยแล้ว
คือตำผสมด้วยแล้วตำแล้วแล้วก็มันเป็นอันนี้
จ้า
อ่าน้ำมันนะอ่าท่านผู้ชมทางบ้านนะครับอ่าตำน้ำผสมนะครับตำพริกก่อนอันดับแรก
จ้า ค่ะหยิบเลยนะหยิบเลยนะคะ
ผมรู้แล้ว ท้องท้องเริ่ม
ใส่เลยใส่เลยใส่เลยใส่หลายเลย
โอ้ย
ใส่หลายเลย
โอ้ย
เอาใส่หลายๆเลยเอา
บักพริกเนี่ยเออ
โอ้ย
เอา
อีกอีกอีก
พ่อเอ้ย
เผ็ดเผ็ดเลยอืม
โอ
พ่อ
้
ไป
พ่อ
อืม
พอพอพอไม่สงสารฝรั่งบ้างเลยเหรอ
เออตำซั่วต้องเป็นแบบนี้
โอ้ย
จริงๆแล้วนะครับพริกแห้งเนี่ย
อืม
เออท่านผู้ชมทางบ้านต้องตากให้มันกรอบเลยนะ
ครับ
ตากวันต่อวันตากวันต่อวันให้มันกรอบ
จ้า
มันจะตำง่าย
จ้า
ท่านผู้ชม
เนี่ยมันมันเป็นมัน
มันเหนียวมันไม่ได้ตากอ่าเนี่ยครับถ้าถ้าไม่ได้ตากแดดคุณดูนะดูสิ
มันเหนียว มันเหนียว อ่า
น่ะ
ท่านท่านผู้ชมครับ แค่ได้กินผมก็จะเป็นลมแล้วครับท่านผู้ชมโอ้ย
อืมนี่แหละ
ขนลุกแล้วครับ
มาพร้อมตอนนี้พร้อม
ตามโอ้ยท่าน
โอเคพร้อม
ขอขออนุญาตนะครับท่านท่านผู้ชมครับดูแดงขนาดนี้นะครับ
ใส่อะไรก่อน นี่แหละมันจังแมนกันสั่นบนแมนครับทางนั้นมันไม่ใช่
โอ้ย บอกโอ้ย
นี่แหละค่ะสูตรเด็ดของเราก็มีปลากรอบ
ใส่กุ้งแห้งก่อน
ปลา
ผม
ไม่ใช่ปลากรอบปลากรอบ
กรอบค่ะ
ผมผมผมไม่เห็นแล้วครับท่านผู้ชมครับ
อืมกุ้งเอ้ยปลาแห้งนี่คือตำซั่วสูตรของ
โอ้ย
ร้านสมยงตำซั่ว
สมยงสมยงตำซั่วจ้ะ
โอ้ยถ้าถ้าใส่กันขนาดนี้เชฟเคนขอบายเด้อ
โอเค อืม
โอ้ยแม่
ไว้กินได้
ร้านร้านนี่เปิดกี่โมงปิดกี่โมงอะครับ
อ่า
นี่ร้านเปิดเอ่อเปิดสิบโมงเช้าปิดสามทุ่มค่ะ
โอ้ยเปิดเปิดเปิดเร็วนะเปิดเร็ว
อ๋อ
เปิดเร็วค่ะ
นะเก้าโมงเช้า
ครับ
ปิดเร็วค่ะ เราจะขายส่วนมากจะเป็นพวกออฟฟิศค่ะ
นี่ นี่
อืม
ต่อด้วยมะเขือ
แสดงว่า มีอะไรต้มต้มเนื้อพี่หม่ำเขาเรียกอะไร
มีค่ะต้มข้างใน
โอ้ต้มเครื่องใน
ต้มข้างใน
ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนซุปเปอร์
โอ้โห
โอ้ยโอ้โห
ขาไก่ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลย
เมนูแต่ละเมนูนี่ไม่ต้องพูดกัน
จ้ะ
อืม
แหละอีสานล้วน
อืม
ใช่ค่ะนี่ร้านอีสานล้วนๆแต่อีสานอินเตอร์
ๆโอ้โหพี่หม่ำดูเลย ดูดู
อีสานอินเตอร์เลย
ดูความที่เป็นความชำนาญนะมาดูเขาใส่แต่ละอย่างครับ
อ่าใส่อะไรอีก
ขอจอง
ใส่อะไรอืม
อ่าเนี่ย
ขอปุแน่หนึ่ง
คือปลุกเนี่ยคือคือให้ให้ให้มะเขือมะเขือเปอกมันแตกนิดๆอืม
อันนี้น้ำตำซั่วที่สูตรสำเร็จแล้ว
ตามตำซั่ว
อ่ะ
ค่ะ
อ่าที่อธิบายไป
ครับ
มันจะมีมะขามค่ะ
เที่ยวแรก ที่อธิบายไปแล้ว
จ้า
นี่ใส่เลยใส่น้ำตำซั่วเลย
ครับ โอ้โหพี่หม่ำ
น้ำทำสำเร็จไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
โอ้โห
อืม
โอ้โห
อืม อืมมะขามเปียกมีอะไรใส่เครื่องอะไรหมดแล้วนะ
โอ้โห
จ้า
นี่ก็เราใส่มะละกออย่างเดียว
โอ้โหพี่หม่ำ
เอาละอืม
วันนี้ขอสุรสแน่หนึ่ง
ใส่นิดนึงนะครับใครชอบก็ใส่ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ
คือบางบางท่านถามบางท่านถามว่าเอ้ยทำไมในรายการทำไมถึงปล่อยให้อย่างนี้บอกผมต้องบอกท่านผู้ชมก่อนเลยนะครับแต่ละร้านบางร้านไม่เหมือนกันนะครับแล้วท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยถ้าท่านชอบท่านก็ใส่ถ้าไม่ชอบท่านก็ไม่ใส่สั่งสั่งบอกได้เลย
อ่า อืม อ่า สั่งได้เลยสั่งบอกบอกเขา
จ้าทางร้านก็เหมือนกันค่ะ
นะครับ ใช่ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ใส่
อันนี้มะละกอ
อืม
มะละกอใส่
มะละกอนี่ก็เป็น
มะละกอไม่ต้องใส่เยอะนะคะ
มะละกอนี่เป็นอะไรฮะแขกดำเนาะครับเราน้ำเน
ดำเนินค่ะดำเนินิก็ได้แขกดำก็ได้แต่ดำเนินมันก็จะสวย
น กัน
จะอร่อยกว่า
อร่อยมันจะกรอบ
โอ้เขาแค่ใส่เข้าไปแล้วคลุกๆเข้ากันนะพี่หม่ำ
อืม อืม
สังเกตได้นะครับท่านผู้ชม ทางบ้าน ผมเห็นเวลาที่เขามาตำซั่วหรือตำส้มตำในรายการอ่ะส่วนมากเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะไอ้นี่หมดแล้วนะพี่หม่ำเขาจะตำตำเครื่องก่อนแล้วหลังจากนั้นถึงจะใส่ใส่
จานใหญ่ จานใหญ่
พ่อปะพ่อแล้ว
มะละกอลง
พ่อแล้ว
เออได้ได้ว่าหมด
อ่ามันนี่โคกไปสากมันนี่
นี่ค่ะ
อืม
อ่าดูน้ำมันด้วยครับน้ำมันที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ
โอ้โห
อ่าทีนี้ก็เหลือขนมจีน
ข้าวปุ้นวันนี้ขอข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นอ่าข้าวปุ้น
ขออ้าว
ข้าวปุ้นก่อนอ่า
ข้าวปุ้นไว้ก่อนก็ได้
ต้องข้าวปุ้นต้องใส่ลงไปป่ะพี่
ไม่ต้องค่ะ
ละเลยเหรอ
ราดเลยค่ะ
เฮ้ย
อาตำซั่วร้านนี้เป็นแบบนี้ค่ะ
เออ อืมแบบนี้อ่าจัดจัด
อ๋อนี่นี่แบบเขาทำแบบ
เอาเท่านี้เหรอ
แค่นี้ค่ะใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวไม่อร่อยเดี๋ยวมันผิดสูตรที่ร้าน
อ๋ออ๋อเอาวางไว้ข้างเคียงเลย
อ๋อ อ๋อเขาใส่อย่างนี้เหมือนที่แม่หม่ำบอกบอกว่าอ๋อที่เป็นที่มาของตำซั่วมันเป็นอย่างนี้
เออ เออ เออนั่นแหละคือที่มามาเลยนะเนี่ยเนี่ย
ใช่ค่ะเนี่ย
โอ้ท่านผู้ชมครับ
ราดเลยราดเลย
โอ้ยทำร้ายจิตใจกันแท้ๆอืม
ก็ อืมโอเค
ค่ะ
อ่ะมี
แล้วก็ตาม
แล้วมีถั่วงอก
ถั่วงอก
ด้วย
ถั่วงอกใส่ด้วย
ถั่วงอกใส่ตรงไหน
โอ้ย
ตามด้วยถั่วงอก
อืมตามด้วยถั่วงอก
อ่าถั่วงอกไปไหน
อื
อืม
ม
ไปเอาแคบหมูเลย
ถ้าใครไม่เอาแค่หมูก็แยกแยกไว้ข้างๆได้เนาะแยกแยกไว้ข้างๆไว้ก็ได้อืม
แยกไว้เออวางไว้ข้างนี้ก็ได้ข้างนี้อืม
นะ
กวดลงไปเลยกวดลงไปเลยอืม
อืมอะไรนะกวด
กวดลงไปคือกวาดลงไปเลย
กวาดลงไป
กวาดลงไป
ถ้าแถวบ้านผมกวดกวดนี่ก็คือวิ่งไล่กันนะพี่
อืม กวดไม่ใช่ ไม่ใช่คนละกวดกันอันนั้นตะกวด
คนละกวดใช่ไหม
อืม
อืม
อ่ะเรียบร้อย
โอ้ยเรียบร้อย
จ้าแล้วโรยสะระแหน่
โรยเชยแหน่มานี่มานี่
มันต้องมีขาดไม่ได้นะสะระแหน่เนี่ย
อืมโอเค
เฮ้ยพี่ทำไมตำซั่วใส่สะระแหน่ด้วย
เนี่ยเป็นสูตรทาง
เป็นสูตรทางร้าน
อ๋อเป็นสูตรทางร้าน
ร้านค่ะ ขาดไม่ได้คือสะระแหน่เลย
โอเค อ่ะนี่ออกมาหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับเขาไม่ได้
จ้า
อืม
เอาขนมจีนไปไปคลุกข้างในนะ
อ๋อไม่ไปตำข้างในตักราด
ตักราดตักตักราดเลยตักราดเลยนะครับอ้าว
ให้
ไปเรียบร้อยอื
เรียบร้อยตำซั่วสมยงตำซั่วครับมามามาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
ม
ตำซั่วสมยงส้มตำรสชาติแซ่บเสด็จจากทางร้านสมยงตำซั่วด้วยวิธีการทำที่ไม่เหมือนใครช่างน่ารับประทานจริงๆ
เอาอะไรก่อนบอกเลยชิมเลย
แล้วแต่พี่เลย
เอาลาบเป็ดก่อนเลยลาบเป็ดกับเปิด
อ่าลาบเป็ดลาบเป็ดอืม
ปั๊บโอ้โห ไม่ใช่ข้าวเหนียวครับผมข้าวเหนียวครับ
<laughs>
พี่พี่หม่ำ
ไม่ใช่ครับ
ผมชอบข้าวเหนียวแดงมากเลยอะ
เขาเรียกข้าวก่ำครับ
ข้าวก่ำนะ
ข้าวก่ำข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำ
บ้านกรุงเทพเขาเรียกข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำกล้อง
ครับ
แต่คนคนกรุงเทพส่วนมากเขาชอบทำข้าวหลามไง
ข้าวเหนียวกล้อง
อ๋อทำข้าวหลาม
ทำข้าวหลามอืม
อืมพี่หม่ำ
อ่ะ
ลองลองนิดก่อนนะ
ลองก่อนนะ
ลองก่อนนะท่านผู้ชม
ลาบเป็ดนะอืม
จะเผ็ดไหมเนี่ย
ไม่เท่าไหร่ไม่เผ็ดหรอก
โอเค
เชฟก็ใส่
พริกแห้ง
กระเทียมเจียวหอมเจียวพริกแห้งลงไปอีกเม็ดนึง อร่อย
เป็นไง
ไม่ต้องพริกแห้งแล้วพี่
อ่าดูแล้ว
ผักแพ้วผักแพ้วผักแพ้ว
ผัก ผักแพรวผักแพรว
ค่ะ
อืม
ใส่ผักแพ้วแน่นึง
อืม
ตามด้วย ผักชีฝรั่ง อืม
อืม
ตามด้วย
ผักกาดหิน
ผักกาดหินอืมอืม เข้ากันดีนักแล
อืม
สะระแหน่นะ
อร่อยมาก
พอเคี้ยวโดนหนังมันจะกรอบมันจะนุ่มกับเนื้อใช่ไหม
ใช่อันนี้มันนุ่มพี่แล้วมันก็ไม่แฉะนะพี่เพราะปกติร้านบางเจ้านะท่านผู้ชมมันจะแฉะ
อืม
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 ตอนนี้ร้านอยู่ตรงไหน
ร้านอยู่ ซอยพระรามเก้าซอยเจ็ดซอยแยกซอยอสมทค่ะ
อืม อืม
อืม
สาขาหนึ่งเราอยู่ พระรามเก้าซอยหกหน้าตึกว่องวานิชส่วนสาขาสองอยู่พระรามเก้าซอยเจ็ด
อืม ครับ อืม
ช่องเก้า
โอเคเบอร์โทร
เบอร์โทรศัพท์นะคะศูนย์ แปด หก สาม ห้า หก สอง สาม เก้า หนึ่ง เฟซบุ๊กของเราสมยงตำซั่วค่ะ
อ่าเรียบร้อยรับเป็ดไปแล้วนะ
ค่ะ
มา
ทีนี้ตำซั่ว อ่าตำซั่วนะอันนี้อันนี้สูตรนี้คือราดนะครับ สูตรนี้คือราด อ้าวมา
พี่หม่ำ
อย่าร้อง
ผม ผม
เชฟอย่าร้อง
ผมผมท่านผู้ชมครับ ผมไม่พี่หม่ำ ยังไม่ทันเลยครับพี่ท่านผู้ชมมันวิ่งวิ่งเข้าวิ่งวิ่งวิ่ง
ต้องมีมะเขือเปอต้องติดคำที่มีมะเขือเปอมีกาก
อืม
วิ่ง
หมูติดไปด้วย
วิ่ง
อ่า
นะคะ
วิ่งวิ่งอื่นๆมาแล้วอ่ะโอ้โห
เขา อ้าว
นี่
มา
เชฟสะระแหน่นิด
ไม่มามา
ใส่หน่อยนึงใส่หน่อยนึง
นึง แล้วก็กากหมูนิดนึง
กากหมูไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มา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 ผม
เอากากหมู
อืม
โอ้โหท่านผู้ชม
อ้าว อ้าว
อืมแซ่บเด้
เป็นไง อืมเตรียมน้ำไปเลย
เดี๋ยวก่อนพี่
อืม
ถ้าไปร้านนะไม่กินเผ็ดขนาดนี้ได้ไหม
มีค่ะลูกค้าสั่งแต่ standard ของเราจะเป็นรสแบบนี้ค่ะ
นี่ standard แล้วเหรอครับโอ
ค่ะแต่ถ้าเกิดคุณทานไม่เผ็ดไม่ใส่พริกเลยก็ได้
้ โหพี่มัม
ค่ะไม่ใส่พริกเลยก็ได้
ตาน้ำตาเด็ก
โอ้
ใส่พริกเม็ดหนึ่งสองเม็ดสั่งได้ค่ะ
โหพี่
ชอบเปรี้ยวชอบเผ็ดชอบหวาน
เป็นไง
เรียกรถดับเพลิง
สั่งได้ค่ะ
เรียกรถดับเพลิงนะพี่
เรียกอะไรนะ
รถดับเพลิง
คือถ้าคนอีสานกินเนี่ย คือเผ็ดจะนำมาก่อน
เหมือนไฟไหม้ในท้อง
เอ้าต้องขอบอกว่า
อ่ะ อร่อยทุกเรื่องอืม
อร่อยทุกอย่างมาเอาไม่ให้ไม่ได้นี่เอาไปเลย
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
พี่รับพี่รับไปเลย
นี่ อ่ะอ่ะอ่ะพูดก่อนเลย
เดี๋ยวก่อน
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่เอฟนะ
ขอบคุณก่อน
ขอบคุณพี่เอฟขอบคุณพี่เอฟนะ
ขอบคุณก่อน ไป
ท่านผู้ชมนะครับสนใจเมนูสองเมนูนี้ครับเข้าไปที่แฟนเพจของเราเลยนะครับแล้วคลิกนะครับ
ไป
เชฟหม่ำพ่อครัวหัวเหลี่ยมแล้วก็จะมีสูตรต่างๆอยู่ในนั้นนะครับ
อ่าใครจะ ใครอยากไปกินที่ร้านก็อย่างที่บอกไปแล้ว
อืม
อ่ะมีข่าวฮาๆมาฝากเทศกาลเบิกบานใจตอนเคแบงค์แจ้งสามแซ่บคาราบาวอ่าห้าสิบจังหวัดทั่วไทยใครอยู่จังหวัดไหนก็ดูจังหวัดนั้นเลยครับตั้งแต่วันนี้ ถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อ่ะ
นะครับอ้าวหน้างานเราเริ่มสี่โมงเย็นแต่ว่าเปิดเข้าไปชมหกโมงเย็น
แล้วหลังจากนั้นก็ทั้งร้องทั้งร้องทั้งเต้น
ยาวเลยเต้นยาว อ่ารายละเอียดเพิ่มเติมก็
อ่ะ
Facebook แก๊งสามซ่าคาราบาวแค่นั้นเอง
อ่า
อ่ะ
ครับถ้าเกิดท่านผู้ชมทางบ้านในร้านอาหารไหนนะครับต้องการนำเสนอเมนูรสชาติเด็ดๆแสดวแห้วแบบนี้นะครับหรือมีที่แบบเด็ดกว่านี้อีกนะครับเมนูอะไรก็ได้ส่งเข้ามานะครับตาม
ครับ ครับ
Facebook ข้างล่างเนี่ยนะครับหรือว่าเข้ามาทางแฟนเพจของเราเนี่ยทางทีมงานจะติดต่อท่านไปนะครับ
ครับ
มาออกในรายการกับเรา
ครับผมตอนนี้แก้วหูวิ่งเล่นแล้ว
มา ท่านผู้ชมครับ วันนี้นะผมบอกก่อนเลยว่าผมตั้งแต่ทำรายการกับพี่หม่ำมาวันนี้ผมรู้เลยว่าไฟไหม้ท้องเป็นไง
ครับ
วันนี้เราสองคนนะครับลาไปก่อนนะ
ครับครับเจอกันทุกจันทร์ถึงศุกร์สวัสดีครับ
จัน จัน สวัสดีครับ พี่หม่ำ
สวัสดีครับ ผมโหน่งเฮียชานะครับ และตอนนี้นะครับ Workpoint มีช่อง YouTube และนะครับผมอ้าวติดตามความสนุกย้อนหลังนะครับ ก่อนใครๆ ได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ เอากดเลยครับ แล้วเจอกัน นี่ไง